ไม่แน่ใจว่าจะมีปลาไหมนะครับ FC เราลอง โอ้เจอแล้วเจอแล้ว FC เจอแล้ว
Sorry ass DJ.
โย่สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมมังเอียดเซียนปลาก้า วันนี้มังเอียดเตรียมอุปกรณ์มาอย่างเท่ FC ซากีในตำริวและก็ขวดในตำนานทั้งสองถุงนี้อย่าให้ขาดเพราะ
สองชุง
สองชิงสองชุงโอเคฉะนั้น อย่าแรงมากเพราะวันนี้มังเอียดพาน้องๆมาที่แหล่งเด็ดเป็นแหล่งที่ปลากัดยักษ์ในตำนานพันปีที่มังเอียดไม่เคยบอกใครและวันนี้มังเอียดก็ไม่ได้พาบังหมัดมาฉะนั้นมังเอียดต้องกินดิบ ได้พอพันไป15ตัวได้ FC ฉะนั้นอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกระตุ้งกระติ้ง <coughs> เดี๋ยวมาอยู่แต่ว่าบางเงียดเดี๋ยวบางเงียดจะพาไปเลย FC มา
ถ้าผิดอ่ะ
ถ้าผิดก็แปลว่าบางพริกผิด ไม่ใช่บางเอียดผิด เห็นไหม
นี่
เห็นไหม FC เดี๋ยวพอนี่เห็นขวดดีไหมบางพริก
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตรงกลางไหม
เห็นขวดใช้ได้ตรงกลางเลย
สวย มา FC
ถ้าของผิดอ่ะ
ไม่ต้องไขว้ใจถ้าบังพริกผิดแปลว่าบังพริกผิด มา FC
เสือกไป
ไม่เป็นไร
เอาอย่าง
ล่าเอาบังพริกถือขวดไหม บังพริกถอดรองเท้าเลยถ้าไม่ถอดรองเท้าเดี๋ยวรองเท้าติดนะ เอาบังพริกถือขวดบังเงียต้าจับป้า
เดี๋ยว
ไม่ต้องบังเงียถือเองก็ได้ มาบังพริกมา ขั้นตอนนี้เราต้องหา
ผมอยาก ใส่รองเท้าเลย
ฟองก่อน ตรงนี้มีฟองไหมไม่รู้บังพริก
เพราะมันติดหรอก
ตรงนี้ไม่เห็นมีฟอง <coughs> บังพริกตรงนี้มีฟอง <coughs> บังพริกนี่มันเห็นดีไหม น่าจะเห็นนะ มึงอย่าจับไปนะ
เกลียดเลยมาก
ไหนปลา เรียบร้อยบังพริก
เกลียดตด
ปลาออกแล้วบังพริก
เกลียดตด
เรียบร้อยปลาไม่อยู่แล้วบังพริก น่ะบังพริกมันเจอฟองอีกแล้ว นี่บังพริกฟอง แต่ไม่รู้ว่าปลาจะออกหรือยังนะ ไม่เห็นปลานะบังพริกนะ หน่อยไงบังพริก โอ้โห มีแต่ฟองไม่มีปลาบังพริกเหรอ มึงเห็นว่าปลาฟองปลาน่าจะออกนะ ได้ไหมน้องฟิก
มาทีดูเขากระลักกระลุย
ไม่รู้น้องฟิก ถ้าเราต้องพาซากี้มา เห็นแล้วไหม FC เราได้ตัวเมียมาไม่เอานะตัวเล็กเอง
มามันเหยียบแบบว่าจะเพื่อนมือ
อะไรนะ
ตอนมันเหยียบมามันจะเพื่อนมือแล้ว
ที่จับด้วยมือแหละตอนแรกกัน แต่ว่า
ทำไมอ่ะ
คือ แถวนี้ปลามันเก่งนะฟิก มันออกไว ใช่ น้องฟิกเข้าใจไหม ปลามันหยบไวแรงพี่ เห็นแล้วไหมมันไปศูนย์เลย ขนาดบางฟิกก็ยังดูไม่ทันเลยไหม อ๋อเห็นไหมศูนย์บางฟิก ไม่ได้นะบางฟิกนะ เดี๋ยวมันจะหาแถวนี้เลย น่าจะมี
เอารองเท้าในตำนานมาเนี่ย
ในนี้มันน่าจะมีโหวตนะบางฟิกนะ
เนี่ยพี่เอารองเท้าในตำนานมา
อะไรนะ
เราไปหลบในบ้านก่อน
สวย
พี่ไปเอารองเท้าในตำนานก่อนเนี่ย
จริงเหรอโอ้มึงพลิกตรงนี้มีฟอง
แล้วพี่หลบไปเอารองเท้าก่อนได้เลย
นี่ฟองแล้วปลาอยู่ไหนมึงพลิก นี่มึงพลิกฟอง
ไม่อยู่แล้ว
จริงเหรอ
ปีน
จริงเหมือนมึงพลิกบอกเลย มันไม่อยู่แล้ว
ไม่เคยจับแล้วแบบนั้น
จริงเหรอมึงพลิก
เฮ้ยเหยียดเคยจับตอนนั้น
เรียบร้อย ไม่อยู่แล้วจริง ไม่ได้พี่ เรียบร้อย แถวนี้ก็ไม่มี ตรงนี้น่าจะมี เหลือเชื่อ FC ไม่พระเลยมึงพี่
ทำขึ้นนะ
เงียบไม่พระปลาเทียมพี่
ไม่รู้เนี่ย หลบมาเลยเนี่ย
ไม่ได้เลยนะมึงพี่นะ แถวนี้น่าจะมีมึงพี่ ข้างในนู้นมีไหมไม่รู้ ไม่ได้เลยพี่ ปลาไม่รู้ไปไหนหมด ไม่ได้ได้ตัวเล็กพี่ เรียบร้อยแถวนี้ก็ไม่มีโหวต
มันไม่มีเลย
สงสัยเพราะบังเหียดพา สงสัยเป็นเพราะที่บังเหียดพานี่มาแน่เลยที่ช้อนนะ เดี๋ยวเหียดในตรงนี้ก่อนนะ FC ในนี้น่าจะมีนะ ไม่ได้ FC โอ้โหตอนนี้มันเห็นยังไม่ได้ตัวเลยนะ FC นะ ไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ แหล่งเด็ดของเรานะ ไม่เจอปลากัดยักษ์เลยนะ
อย่างนี้คนเดียวใช่ไหม
มึงพลิกอยู่นั่นแหละ ไม่เจอมึงพลิกมาเร็ว มาเร็ว โอเคอยู่ไหนนะแป๊บเดียวนะมึงพลิกนะ <coughs> นี่ก็ไม่แน่ใจนะ FC นะ นี่มึงก็เดินมาตรงนี้แล้วนะ ส่วนมากตำเงียดช้อนตรงนี้จะเจอนะ นี่มันก็เจอจริงๆนะ แต่ตัวเล็กบางอย่างไม่เอานะ ไม่เอา เงียดอย่าหาฟองก่อน แถวนี้ก็น่าจะมีฟอง ได้แล้ว FC ตัวเล็ก ปลากัดยักษ์อะไรตัวเต้าเต็ดแต่ว่าสวยนะเอาดูก่อน นี่ FC สวยนะ มันยังไม่ทันได้โตนะ เพราะว่า น้ำมันเพิ่งติดใน FC นะ น้ำมันเพิ่งมาติดนะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราไปหา ที่ที่มีวอร์ดกันดีกว่า ที่ที่มีวอร์ดประจำนะ มา FC มา ตรงนี้นะที่จริงมีนะ นี่มันก็ไม่มีแล้วนะ FC แต่ว่าเราลองช้อนมั่วไปก่อน หรือว่าปลามันหมดแล้ว FC มันหมดรอบแล้ว มันก็เลยไม่มีปลาให้ช้อนเลย เห็นไหม มีแต่ตัวเล็ก ซึ่งเราจะไม่เอามันนะ มาเรามาดูที่เด็ดกัน มาดูที่เด็ดกันเลยไหม FC ที่เด็ดของมังมาด FC เหมือนรอยคนมานะ เหมือนรอยคนมาแล้ว อ๋อมีเจอวอดแล้ว FC มันจะเจอวอดแล้ว FC นี่ FC อันนี้จะดักไว้ก่อนนะ นี่ก็เจอวอด แต่ไม่รู้จะมีปลาไหมนะ วอดอยู่ข้างใน นั่นไงเงี้ยเจอกบ ใช่ช่วงนี้เจอกบ ไม่แน่ใจว่าจะมี ปลาไหมนะครับ FC เราลอง โอ้เจอแล้วเจอแล้ว FC เจอแล้วเจอแล้ว FC นี่ไงตัวปลา ตัวมันยังไม่ใหญ่นะ ตัวเล็กมาอยู่แทนแล้วนะ FC มันเป็นปลากัดเล็กหมดแล้ว นี่นะแต่ก็สวยเหมือนกัน สวยมาก เห็นไหม FC ใช้ได้นะ ได้มา2ตัวแล้วนะครับ โอ้ เดี๋ยวมีจะถ่ายให้ดูนะครับ สวยมากโอเค ไปต่อไปต่อ เนี่ยไม่แน่ใจว่ารูนี้ มีคนโอ้โหโอ้ FC เงียได้ เงียได้ FC ทั้งสองตัวเลยคู่เลย FC เหรอ นี่ นี่ FC นี่ เงียได้คู่เลยปลากัดยักษ์ มันออกมาจากรูนะ นี่ทั้งผัวทั้งเมียเลย สวยมาก คู่นี้นะเหมาะสำหรับไปทำพันธุ์เลยนะ FC ดู ได้แล้ว ได้แล้ว FC เรามาเลยกดกัน ทีแรกมันเห็นนึกว่าไม่มีนะ มันได้เฉยนะ FC นะ นี่ FC ของแท้เลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันเงียบจ้ะ ถ่ายให้ดูแบบสวยๆนะ นี่ FC นะ นี่ สวยมากนะ สวยจริง มันออกมาจากรูนะ แล้วก็ได้มาจนได้นะคู่นี้นะ มาเอาทุกรอบไม่เคยได้นะ FC นะบางมาดบางได้แล้วนะ แล้วบางมาดกระโดงแหกนะบางมาดนะ เนี่ยไม่รู้ใครมาแต่งไว้นะ ได้ไหมมันจะมีโหวตอยู่ บางมาดนั่นแหละไม่ใช่ใครนะ นี่ FC เรามาดูโหวตของมัน นี่นะ นี่มันอยู่ในนี้นะ FC นะ สวยมากแล้วเราก็จะปิดมันไว้ โอเค โอเคนะ เราปิดมันไว้นะเพื่อเราจะมาเอาใหม่รอบหน้า สวย แล้วเราก็ไปต่อ แล้วเราก็จะได้ไหมไม่ได้ เราก็จะไปต่อ กัน ลูกมันทั้งหมดเลยนะ FC นะ มันกำลังจะโตนะ ว่ามันไข่เร็วมาก เห็นไหมมันรุ่นเล็ก และมันกำลังจะโต สวย รุ่นเล็ก FC โอเครุ่นเล็กหมดเลยยังไม่โต เล็กหมดเล็กหมด เดี๋ยวโตเดี๋ยวเราค่อยมาเอาใหม่ นี่มันก็ช้อนมั่วไปดูก่อน เผื่อเจอนี่เจอฟอร์ดนี่เจอฟอร์ด FC ได้นะ FC ตัวเล็กมาก ตัวเล็กมากเลยแต่ว่าดำปีเลยนะ นี่ ไม่เอานะไม่เอา เล็กเกินนะ มันเงียก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเล็กนะโอ้ได้ตัวเมียมา โอ้ฝนตกนะพี่ปล่อยปล่อย ฝนตกแล้วไปไปไปปิดคลิปปิดคลิป มา ปิดคลิปก่อนนะ FC โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้มา4ตัว เมีย1ผู้3ถ้าเป็นยังไงก็บางทีขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์อย่าลืม subscribe พบกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ